มันหัวมันปิ้นนะลูก ค่ะ น่ะทำไมกระโปรงมัน
ไปลูก
นะคะนู้น เฮ้ยหอมมาก
หอมมาก
เออ หอมมากเลยอ่ะ เนี่ยเป็นเอลเอยี่สี่เปล่าคะเนี่ย หอมเอลยี่สี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ลงเอาออกแป๊บนึง
อื ม ลูกสาวลูกสาวครับมารับลูกสาวกลับบ้านเดี๋ยวพาไปงานหนังสือต่อ
ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดข้างในรถจ้าเอาขึ้นทางนี้ลูกทางนู้นประตูมันปิดยาก
อุ้ยแต่ของอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนไปทางโน้น อ่าเลื่อนของไป
มาเลย
หน้านี้ เปลี่ยนชุดเรียบร้อย
นี่หอม ต้องเราต้องเปิด
เพื่อเพื่อเพื่อ
ต้องเปิดคลิปค่ะ
เพื่อหาเปิดคลิปก่อน
ต้องเปิด
ไม่ไม่ต้องกลัวแล้วนี่มีร้านอาหาร
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะตอนนี้บ้านรัก Channel นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานครนะคะเพื่อพาลูกสุดที่รักของเราเนี่ย มาตามที่นัดหมายไว้ตั้งแต่ปีกายปีก่อน กับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติหกหก
นี่คนนี้
ครับสามารถ ใช่ครับสามารถเดินเข้าไปตรงนี้ตรงไปเรื่อยๆก็ จะเจอเลยครับเป็นบูธของสำนักพิมพ์นักพิมพ์ไฟเพจแล้วก็มังงะรวมๆกันอยู่ตรงเข้าไปได้เลยครับเข้าไป
ครับสู้นะ
ไปแล้วครับตอนนี้เข้างานแล้ว มหกรรมหนังสือนะครับ
สำหรับปีนี้นั้นค่าเสียหายของเราได้ตั้งงบเอาไว้นะคะโดยใช้เงินส่วนตัวเท่านั้นไม่มีการโคเปนะคะ สามพัน บาทดูมาว่าเราจะทำลายสถิติทะลุเป้าหรือเปล่า รู้สึกดูเป็นคนมีการศึกษาขึ้นมาเลยมาเที่ยวงานหนังสือแห่งชาติ โอ้ใช่คนนี้ไม่บอกแม่ ส่งไปโซน เอ สี่ นะไปไปไปเดินตามไปที่
อันนี้สามเก้า เอ็ม สามเก้าแล้วเห็นไหม ไปอีก มันข้ามอีกแล้ว
ใช่ไหมลูก อ้าวแล้วมันสามเก้า เอ็นนะ เอ็นใช่ไหม
ได้แล้วครับหาจนเจอนะครับ นี้เจอเล่มที่ต้องการแล้วหนึ่งเล่มนะครับ ไหนโชว์ดิลูกอันไหนเล่มไหนลูกมาโชว์นี่
แต่ว่าประเด็นที่เราจะซื้อต่อไปคือของแถม
อ๋อ อันนี้เป็นโซนของวัยรุ่นนะครับ ตอนนี้จ่ายตังค์แล้วครับ ตอนนี้ชำระแล้วหนึ่งบูธนะครับ เดี๋ยวไป ต่อที่อื่นอีก เธอบอกว่าสามารถเอา บินมาแลกของที่ระลึกได้นะครับ
คืออันเนี้ยเราเอามาเพื่อตรงนี้แต่เราชอบยูกิจิด้วยค่ะ
ชอบตัวไหนลูกอ๋อสามารถแลกได้ได้กี่ชิ้น
ได้ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวไหนดูซิโชว์ดิตัวไหน
ครบหกร้อยบาทจะได้อันนี้หนึ่งชิ้น
กี่ร้อยกี่ร้อยนะ
หกร้อย
หกร้อยได้หนึ่งชิ้น
ใช่หนึ่งชิ้น
โอ้คุ้มไหม แล้วจะซื้อล่ะเราจะซื้อเองอ่ะ มีขายไหม ของของที่แรกมีขายไหมลูก
เขา อันนี้อยู่ไหนโอเค
บาทละ
เจ็ดร้อยกว่าบาท
โอ้
เจ็ดร้อยแล้วครับเจ็ดร้อย
อันนี้เป็นของแถม
อันนี้นะ
นะ
อันนี้นะทำไมเนี่ย
ความรัก
เดี๋ยวไป
โอเคอันนี้เสร็จแล้วต่อไป วินิ
สถานีต่อไปคืออันไหนลูกสถานีต่อไปคือ อันนี้แหละครับ
วินิต้องต่อแถวนะคะ
ต้องต่อแถวซื้อเลยเหรอลูกโอ
ใช่ครั้งก่อนที่เรามาแล้วแบบเราได้เร็วเพราะว่าเรามาตั้งแต่ตอนงานเปิด
้ อ๋อคือแถวนี้ใช่ไหม
ใช่
ต้องเข้าแถวซื้อเลยใช่ไหม ใช
ถูก่ แล้วคือเราต้องซื้อให้เสร็จภายในทีเดียวเลยถ้าเกิดซื้อเสร็จแล้วเราก็ออกมาแล้วอยากได้ของแถมอีกก็ต้องต่อแถวใหม่
อ๋อต้องซื้อให้ครบเลย
ใช่
โอเค
อันนี้ค่ะอีกสามเล่มก็จะครบแล้วดูก่อนว่ามันมีหรือเปล่า
อ๋อ ขาดอีกสามเล่มใช่ไหมลูก
ค่ะอีกสามเล่ม
ซื้อให้ครบเลยนะ
ครบเซตใช่
โอเคมันมีทั้งหมดกี่เล่มอ่ะ
แต่กลัวแต่แต่กลัวเหมือนกันว่าจะไม่ได้เอามาลงแล้วต่อแถวอีก
โอเค โอเคนะในในนี้กำลังเข้าแถวอยู่นะครับ
ขออนุญาตต่อ
นี่ครับ นี่ครับดูแถวที่นาง ต้องการที่จะซื้อเป็นหนังสือ ที่เป็นที่นิยมนะครับเพราะว่าแถวยาวมาก นี่เลยครับ บูธนี้เลยนะครับ โฟนิก แล้วนะครับไปแล้ว ชุดที่สอง อันนี้ชุดที่สอง
มูลค่าเดี๋ยวคำนวณให้ค่ะ สี่ร้อยบาท สี่ร้อย
กี่ร้อยกี่บาทนะครับ
บบอกบบอกบบอก
อันนี้สี่ร้อยโอเค
ต่อค่ะ ต่อต่ออันนี้คือจะเป็นอันหลักแล้วถ้าเกิดอันหลักเสร็จปุ๊บเราจะเหลวไหลแล้ว
โอเคไป
อันนี้คืออันหลักจบยัง
ยังยังเหลือของนายอิน
ไปบูธนายอินต่อครับ ใช่ไหมลูกไปนายอินต่อ
นายอินอยู่นายอินเป็นหนังสือพัฒนาตัวเองที่หนูอยากได้
อยู่ร้านอะไร
บี สี่สิบหก
ฮะ
บี สี่สิบหก
บี สี่หก ไป ต้นทางเลยลูก
ทางโน้นดิ
ไป บี สี่หก ครับร้านหนังสือนายอินต่อครับ เป้าหมายยังไม่หมดครับ
แต่ไม่รู้จะซื้อไปเพื่ออะไรไงลูก
เออ
คือเราก็ไม่รู้จะซื้ออะไรเพื่ออะไรไงตอนนี้
มันเป็น มันเป็นเด็กเขาแล้วล่ะเราวัยเราเลยแล้ว นี่ครับ บูธนายอินนะครับ
เขาบอกว่ามีลูกสองคนเนี่ยตอนนี้
นางได้แล้วครับได้สิ่งที่นางต้องการแล้ว ไหนชมเลยลูก
นะ
ไหนขอชมหน่อยที่เล่มไหน
อันนี้ เพราะว่าตอนที่ซักผ้าที่วิไลก็จะฟังพอดแคสต์ไปด้วยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีก็เลยอยากจะซื้อไปอ่านเอง
ได้แล้วครับสองเล่มนะครับบูธนี้สองเล่ม
ยัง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 ไม่จบ
อ่ายังไม่ครบยาโอเค
ยังไม่ครบเรามาทั้งทีเราจะซื้อแค่สองเล่มมันต้องเจออะไรอะไร
โอเคจ้ะ
หาก่อนว่าเอาอะไรอีก
ยังไม่ครบนะครับบูธนี้ยังไม่ครบซื้อต่อ บูธในอินครับ เล่มครับอันนี้
สี่เล่ม
สี่เล่มครับสอง
สี่เล่มนายอินโดนไปเท่าไหร่
ในอินโดนไปเท่าไหร่จ๊ะ
ไม่บอกให้ไปคำนวณนะคะ
สี่เล่มนายอินโดนไปประมาณเกือบแบงค์เทา
ไป
ใช่ไหม
ปกติปกติพอเล่มมันละราคาประมาณสองสองร้อยกว่าบาท อยู่แล้ว
ไปสู้ต่อลูก
เขาไม่ได้ให้ถุงมาเหรอ
ร้านนายอินได้ไปอีกสี่เล่มนะครับ
โอเค
ไปไหนต่อ
งานหลักเราจบไปแล้วต่อไปเฉลี่ยเท่าไหร่ได้เลย
ต่อไปเป็นงานรองแล้ว
การเราก็คือดูตั้งแต่ กิเลสกิเลสครอบแบบเต็มที่แล้วเพราะว่างานหลัก
ไปสู้ๆครับไปต่อ
ที่ถูกแล้วแต่ที่เอาลง ขอตั้งแต่นี้ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนะแม่ มีสตาร์แล้วตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวโทรหา
ครูดิวนะครับครูดิวภาษาอังกฤษนะครับ
เดี๋ยวบอกหน่อยสิ เมื่อกี้เราถ่ายรูปกับคุณครูดิวนะคะ เป็นเจ้าของเพจแล้วก็เป็นนักเขียนที่เป็นไอดอลเรื่องของการสอนภาษาอังกฤษ ลองไปติดตามดูนะครูดิวครูดิว เธอเลิศมาก
รองเท้าแดงด้วยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นนะ
เหมือนว่าจะมีดารามาที่งานหนังสือนะครับ
ครับ ครับ นี่อยู่มานะครับโอโซนได้ผมมาแทนนะครับไม่รู้มันโชคดีของโอโซนหรือโชคดีของเพชรกันแน่นะครับ
อ๋อ
คิดดูแล้วกันนะครับเพชรไม่รู้อะไรกับโอโซนนะทุกวันนี้ผม
พิธีกรนี่คือใครอะคุณคุณ
พี่โบชื่อพี่โบ
ไม่วิ่งไปไหนนะครับนะครับแต่ทุกอย่างมันจุดพีคเนี่ยจริงๆมันนิดเดียวเอง
เขาเป็นดาราไหม
คนนั้นไงที่ร้องเพลง
นะครับแต่ช่วงนั้นถ้าพูดถึงตัวฟิวอะก็ต้องบอกว่าหลายคน
ไม่รู้จักว่ะ
อ๋อจ้ะเขามีดาราแต่
ก็ไม่ฝึกกันเยอะนะบางคนสามปีสี่ปีห้าปี
เราไม่รู้จักนะครับ
ก็
ดารารุ่นรุ่นไม่ใช่รุ่นเรา
ตามเลยนะครับ ด้วย
ไม่รู้จัก
ไม่เดินออกจากโอโซนเก้าอี้ตรงนี้ก็ไม่ใช่ผมนะครับก็ใครก็ไม่รู้นะผมผมก็ไม่ทราบนะครับที่นี่ไม่มี
ช้อปปิ้งต่อครับ
ค่ะลูกเราไม่ได้สนใจดารา
ใช่
ลูกเราสนใจแต่หนังสือ
ออกมาแล้วไหนได้มาโอ้โห
ห้ามห้ามถามถึงราคา เกินงบแน่นอน
ไม่ถาม ไม่ถาม
ใช้เงินแม่
ไหนได้มาอีกไหมลูกได้เพียบเลยครับ
ดูหน่อยอะไร หมอนเหรอ
<laughs> โอ้โห
โอ้ยตัวโปรดของเขา
เขาโปรดเขาโปรดเขา
เราก็ไม่ต้องรู้คิด
ไม่
เขาไปนอนหนุนนอนเขาจะนอนหลับสบาย
เผยลูกเผย
ลูกเขย
ก็เอาที่ใส่
ห้ามถามแล้วก็ห้ามลงสิ่งหยดนั้นด้วย
ขอร้อง
สิ้นสุดภารกิจเรียบร้อยใช่ไหมลูกโอเคไหมหิวไหม
เอาถุงข้าวป่ะ มีเอส แอนด์ พี ป่ะ
อ่าปิดคลิปแล้ว
เอส แอนด์ พี ป่ะ
อ่าปิดคลิปหน่อย
นี่ไงถ่ายรูปด้านนี้ไหมร้อนดี
เป็นสี
อ่าปิดคลิปหน่อยเสร็จเรียบร้อย
ค่ะตอนนี้เราก็ใช้เวลากันอยู่ที่นี่ประมาณสามชั่วโมงกว่านะคะ สามชั่วโมงโดยประมาณนะคะแล้วเราก็เสร็จสิ้นภารกิจตามสัญญาก็คือกระเป๋าใครฉีกเราก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเราสัญญาไว้แล้วว่าใคร อยากซื้อก็ต้องออกตังค์เองนะคะสัปดาห์หนังสือแห่งชาติมากัน สี่ปีแล้วมั้ง เนาะสี่ครั้งแล้วเนาะ
มีถึงวันที่เท่าไหร่อ่ะสิบสองถึงยี่สิบสาม
ยี่สิบสามตุลาคมนี้
ยี่สิบสามตุลา
อ่าโอเคไป
ก็กินข้าวยังลูกกินข้าวยัง
ทัน ไปโอเค
โอเคปิดคลิปด้วยความสุข happy หาข้าวกินแล้วก็กลับสัตหีบกัน สัปดาห์หนังสือแห่งชาติหกหกบ๊ายบาย
หนึ่งทุ่มเลยเหรอเนี่ย
จ้ะ
อยากเดินทาง
<laughs>